ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้จะมาตอบคำถามว่าใครบ้างต้องลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะขอบคุณภาพประกอบจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับ ล่าสุดรัฐบาลออกมาประกาศแล้วสำหรับประชาชนทั่วไปไม่ต้องลงทะเบียน แต่ต้องยืนยันตัวตน หากใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีแอปเป๋าตังที่ใช้ปกติอยู่แล้ว ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยได้ทำการยืนยันตัวตนก่อนใช้สิทธิ์แล้ว แล้วใครล่ะต้องลงทะเบียน คนที่ลงทะเบียนคือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองนะครับ จะต้องลงทะเบียน ซึ่งการลงทะเบียนนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรัฐบาลจะประกาศเพิ่มเติมสตางค์จะไปอัปเดตให้ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจลงทะเบียนเป็นร้านค้าเข้าร่วมโครงการ คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยว่าสนใจครับ สนใจค่ะ เพราะหากมีรายละเอียดการลงทะเบียนอย่างไร สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอทันที เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดมานะคะว่าสนใจครับหรือสนใจค่ะ ถ้าหากว่าคุณจะเข้าร่วมลงทะเบียนเป็นร้านค้าในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ